คุณชูชาติ CEO บริษัทสกิน มายด์ คอสเม่ จำกัด ทุ่มงบ 8 หลักดึงตัวเน็ตไอดอลสาวล้านวิวน้องคะแนน กนกญาดา ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ ถือฤกษ์ดีบวงสรวงหลังยอดขายทะลุ100 ล้าน ต้องฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับนักธุรกิจคนเก่ง คุณชูชาติหลอดทองหลาง CEO บริษัทสกิน มายด์ คอสเม่ จำกัด SMC บริษัทสกิน มายด์ คอสเม่ จำกัด ถือฤกษ์ดีในวันที่ 24 พฤศจิกายน เวลา 13:24 น.ราชาฤกษ์ประกาศความสำเร็จ จัดบวงสรวง หลังตั้งเป้ายอดขายทะลุ100 ล้าน พร้อมนำเงินสดทุ่มงบ 8 หลักดึงตัวเน็ตไอดอลสาวคนดังล้านวิว น้องคะแนนกนกญาดาขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์ประกาศจุดยืนเดินหน้าสานต่อธุรกิจให้ดังไกลไปทั่วโลก บริษัทสกิน มายด์ คอสเม่ จำกัด SMC บริษัทผู้รับผลิตสินค้า และสร้างแบรนด์ให้กับนักธุรกิจชื่อดังบนโลกออนไลน์มากมาย ภายใต้การบริหารงานโดยคุณชูชาติหลอดทองหลาง
วันนี้ถือว่าฤกษ์ดีบวงสรวง ฉลองยอดที่เราตั้งไว้กับ Skin My Cosme ยังไงครับคุณชูชาติ
อ๋อ คือวันนี้ก็ ที่เรามีพิธีการบวงสรวง เทวดาเจ้าที่เจ้าทางในวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพื่อเป็นการขอบคุณนะครับที่ท่าน ประทานพรให้บริษัทสกินมายคอสเม่ มียอดขายสมดังปรารถนา มีลูกค้ามาสร้างแบรนด์กับเราเยอะๆ เราก็เลยจัดพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการขอบคุณ แล้วก็ขอพรใหม่ในวันนี้ครับ
เห็นบอกว่ายอดที่ตั้งไว้เกิน100 ล้านเลยใช่ไหมคะ
ก็ประมาณนั้นครับ
ค่ะ แน่นอนอยากให้พูดถึง Skin My Cosme ของเราหน่อยค่ะ ว่าเราทำอะไรบ้าง
บริษัทสกินมายคอสเม่ของเรานะครับ เป็นบริษัท เครื่องสำอางนะครับ ที่รับ ผลิตสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้าเป็น OEM นะครับ ใครที่สนใจทำแบรนด์ ก็มาติดต่อเรานะครับ เรามีทั้ง RD ทั้ง ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง โดยเฉพาะครีมเซรั่มกันแดดอะไรพวกนี้นะครับ ให้คำปรึกษาตลอดก่อนที่จะตัดสินใจ สร้างแบรนด์หรือทำแบรนด์กับเรานะครับแล้วก็มีทีมเซลล์มีทีมการตลาดคอยแนะนำให้ตลอดเวลานะครับ
แน่นอนว่าวันนี้ความปังนะคะ ได้มาจับมือกับน้องคะแนนพรีเซนเตอร์คนล่าสุดกับ Skin My Cosme ทำไมถึงเลือกน้องคะแนนมาเป็นพรีเซนเตอร์คะ
คือน้องคะแนนเขาดังครับแล้วก็เป็นสายมูอยู่แล้วนะครับก็เลย
ค่ะ
คุยกับน้องแล้วก็ เป็นสายเดียวกันนะครับเป็นสายมูด้วยกัน
ปกติคุณชูชาติกับคุณหนิงก็คือชอบเรื่องการมูเตลูอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยได้น้องคะแนนมาช่วย โฆษณาช่วยการตลาดช่วย ผลักดันทางสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ให้ครับ
ค่ะเห็นบอกว่าทุ่มงบกับ8หลักเลยเอาน้องมาเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้หอบเงินมาให้น้องโชว์ต่อหน้าพี่ๆสื่อเลย
ครับ ครับผม
ค่ะจริงๆตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้างคะวันนี้เราได้ตัวแม่ของโซเชียลมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Skin My Cosme อันนี้เนี่ยวันนี้ค่ะ
ก็คือ ตั้งเป้าหมายก็คือให้น้องช่วยเรื่องการตลาดเรื่องทำให้ลูกค้าแล้วก็คนที่อยากทำแบรนด์ทั่วๆไปนะครับรู้จักบริษัทสกินมายคอสเม่ของเรามากขึ้นนะครับ
แน่นอนว่าในปีหน้าไตรมาสแรกเพราะว่าเชื่อว่าในปีนี้มันน่าจะยอดการผลิตที่เยอะอยู่แล้วค่ะ
ใช่
ครับ
มีการขยายตลาดไปยังกลุ่มประเทศระหว่างยุโรปหรือว่า AEC อะไรยังไงบ้างคะ
ก็คือเป้าหมายของ
ใช่ค่ะ
SMC ก็คือตอนนี้จะอยู่ในเอเชียนะครับ CLMV นะครับ
ค่ะ
กัมพูชาเวียดนามนะครับลาวประมาณนี้ครับ
อย่างนี้เวลาใครต้องการเขาเรียกว่าสร้างแบรนด์นะคะเราดูแลเขาตั้งแต่กระบวนการเริ่มต้นจน การ PR อะไรทุกอย่างเลยไหมคะ
ใช่ครับเราดูแลตั้งแต่ ขั้นตอนมาให้มาขอคำปรึกษามาขอคำแนะนำนะครับไปจนถึงกระบวนการทำแบรนด์สร้างแบรนด์ไปจนถึงการทำการตลาดการขายครับ
แน่นอนคะแนนวันนี้ได้มาร่วมงานกับ Skin My Cosme กับค่าตัว8หลักรู้สึกไงบ้างคะ
อันนี้แนนก็ต้องขอบคุณพี่หนิงนะคะ แล้วก็คุณพี่ด้วยนะคะ คือแนนจะบอกว่าแนนได้ร่วมงานกับพี่หนิงหลายครั้งละ แล้วก็รู้สึกประทับใจในตัวพี่หนิงมาก เพราะพี่หนิงอ่ะมีงานเล็กๆน้อยๆก็อยากจะให้แนนอ่ะมาช่วยงานตลอด คือเหมือนให้ค่าขนมน้องตลอดเลยค่ะ ปกติแนนก็ไม่ได้รับงานของใครที่ไหนเลย แต่บอกของพี่หนิงนี่คือยินดีที่จะรับต่อให้ไม่ได้ให้เงินหนูก็ยินดีนะคะ ยินดีที่จะช่วยพี่เพราะเป็นพี่สาวที่น่ารักมากจริงๆเลยค่ะ
อย่างนี้มีการวางแผนหรือว่าต้องไปมูไปบนอะไรไหมครับเพราะว่าเราเป็นหนึ่งใน SMC วันนี้แล้วค่ะ
ก็ปกติหนูว่ามูอยู่แล้ว มูแบบทุก3 เดือนอยู่ที่ต้องไปสายพญานาคเนาะแล้วก็มีโอกาสก็กำลังแนะนำพี่หนิงอยู่นะเดี๋ยวนักข่าวเตรียมรอ่นะอาจจะไปด้วยกันนะ
ใช
พี่หนิงไปหลงเสน่ห์อะไรน้องคะแนนคะ
น้องคะแนนน่ารักเป็นน้องที่ดีคนหนึ่งนะคะน่ารัก
ร่วมงานแล้วแบบ
ใช่เรามีความสุขมากในการร่วมงานด้วย
enjoy ค่ะคุณชูชาติค่ะวันนี้เนี่ยสำหรับสตาร์ทอัพหรือว่าใครที่อยากจะ สร้างแบรนด์กับเราอะค่ะสามารถติดต่อหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
Line @SMC28 ครับ
ค่ะ
ครับ แล้ว
อย่างเดียวเลย
ก็ มีตอนนี้กำลังทำช่องของ SMC ขึ้นมาครับโดยให้น้องเอกเป็นคนทำขึ้นมา
ค่ะ ค่ะอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจไหมคะแล้วให้เขาก้าวมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับคนที่ เริ่มคิดหรือว่าเริ่มอยากจะทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ ก็ หนึ่งก็คือให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ชอบแล้วก็ตัดสินใจนะครับทำให้มันเต็มที่นะครับถ้าสนใจเรื่องเครื่องสำอางนะครับ ก็มาที่ SMC ได้เลยครับ
โอเคค่ะ